สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม
ไม่ ฮันเตอร์
กับพิโร Tarot นั่นเองนะฮะ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวหรือว่า solo rank นะครับ
ไอ้ฮอนอยู่ล่าง
เป็น carry นะ วันนี้พ่อจะคีให้ยับเลย Tarot นี่มันเหมือนอ่า Phantom Assassin ใน Dota ทู นะครับ อารมณ์เดียวกันแต่ว่า Phantom มันจะเป็นตัวตีใกล้นะ ส่วนนี้จะเป็นตัวตีไกล มันมีแค่ ulti ที่คล้ายคล้ายคลึงกันนะ ก็คือคีนั่นแหละฮะ Phantom ก็คีเหมือนกัน ถ้าผมโดนดึงนี่น่าจะตายเลยมั้งเนี่ย คลิปมันดันอะรอล่าก่อน
อัพไปไล่ตีมันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
น่าจะมาป่วนผมปะ ไม่มาหรอกมั้ง
สกิลหนึ่ง มันโผล่มาตีคีบอีกใบเลยนะ ไล่ตีเลย เสีย
โอเคฮะ กลางเราได้ first blood แรลลี่ ล่างเราเสียคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง กลางได้ first เดี๋ยวผมรอลามา
ของนั่นไหน
gank ดีกว่า ยืนไปเรื่อยๆแล้วกันฮะ ตอนนี้เราเลเวลสี่แล้ว แต่ฝั่งนู้นถ้าสามเราน่าจะตายปะ คือผมมันหนีไม่ได้อะ
โจมตี
ไปมันอ่ะ
ดมคลิปไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะดูจังหวะว่ามันได้หรือเปล่า ถ้าได้น่าจะ อ่ะ โอเค ดึงวืดไปละ skill หนึ่งและสามมันจะ combo กันนะครับ ปา skill สามดึงเป้าหมาย แล้วก็ปา skill หนึ่งใส่มันจะชิ่งแค่สองเป้าหมายที่โดน skill สามเรานะครับ ก็คือมันจะชิ่งแค่สองตัวแค่นั้นนะ
Okay.
พยายามสามให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยหนึ่งตาม skill สองมันเป็น skill อ่า mark หัว มันจะเพิ่มโอกาสการโจมตีแบบไอ้นี่ให้เราด้วยนะ ติดคินะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อเป้าหมายที่โดน
ระวัง
skill สองของเรานะครับ แล้วมันก็มองเห็นเป้าหมาย แล้วก็ทำให้เราตีแรงขึ้น เพราะว่ามันลดกรอบเป้าหมาย
Regeneration.
มันลดกรอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
Wow.
ulti ก็คีนั่นแหละ
ระวัง
ส่วน skill หนึ่งก็ปาบอลบอลมันจะสร้างความเสียหาย กายภาพแล้วก็ติดคีด้วยมั้ง สูงสุดแปดครั้งนะ
ศัตรูหายไป
ต้นเกมคีมันอาจจะไม่แรงมากนะครับ อันนี้ผมน่าไม่ไม่น่าไม่น่ารอด ไม่น่าตายหรอกมั้ง ไม่น่ารอดดีกว่า
Your building is getting hit by shit.
รักหน้าเลเวลแปด เพิ่มเติม skill สองนิดนึงนะครับ
ระวัง
เวลาเรา mark skill สองใส่เป้าหมายแล้วเราตีอีกอย่างหนึ่งมันจะชิ่งเข้าหาเป้าหมายนะ
Getting hit by shit.
ชิ่งเข้าหาเป้าหมายที่โดน skill สองเราเนี่ยครับ
ขอกำลังเสริมหน่อย ศัตรูหายไป
Yo, your building is getting hit by shit. Haste.
ขอกำลังเสริมหน่อย
รอลามาช่วยดีกว่า คือมันฆ่าได้อะถ้ามาอีกสักคนหนึ่งอะยังไงก็ฆ่าได้ชัวร์ๆ
มองไม่เห็น
อะไรเลลี่วะ มีมาแค่เนี้ย
โอ้หลาได้สอง
เด็กๆไปน้อง
เลือดมันเลยเหรอ ไม่ทันเลือดให้ฮาวเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ถ้าศาสตร์เมื่อกี้ได้เลยนะเนี่ย ผมรอซ้อนล่างก่อนเผื่อได้บวกอุตส่าห์วาร์ปมาแล้ว
ให้ฮาวเห็นแล้วครับ
โจมตี
ผมเล่นเป็น Tarot roam ดีกว่าไหมเนี่ย อยู่บนมันลำบากว่ะ เข้ากลางแล้วกัน
ถอยไป
Yo, your building is getting hit by shit.
บน
ศัตรูหายไป
Destruction comes! Regeneration.
ไม่น่ารอดป่ะเลนล่าง
The juice is loose.
ถ้าเลดตีไปยัง
เดี๋ยวรอ skill สามแป๊บ น่าจะฆ่าในฮาวได้ อ๋อ มีลักหน้ามา
ถอยไป
ไม่มีมานานะ
เพราะว่ากะจะล่อให้เขาเข้าหว่อนฟ้าไง แต่ผมลืมไป
ผมดูแล้ว
ลักหน้ามันตาย ลักหน้าตีแรงอะ
Yo, your building is getting hit by shit.
ถ้าไหนอยู่คนเดียวผมฆ่าได้ สามแล้วหนึ่ง
มันติคลิปเนี่ย แล้วเรียกเขากดผลอะไรแบบนี้ สองสามทีเลย เขาเก็บรูนะ
ผมจะขึ้นวอล์กนะครับ
ผมครับ
ถ้าได้วอล์กน่าจะ solo queue ได้ง่ายๆนะ ผมกลับกลางก่อน แยกล่างว่ะ
ศัตรูหายไป
Your building is getting hit by shit.
ไม่น่าได้มั้ง โอ้โห แยกล่างในแยกล่างวะก๊อปปี้รูน
Your building is getting hit by shit.
โจมตี
มันอยู่นะครับ กดเห็ดก็เนียนเลย
โจมตี
มันต้องเนียนแล้วแหละ
โจมตี
ลาสั่งอว่ะ ชิบหายละ ถอยแล้วกัน
โอ้โหไม่ตายเฮีย
ไม่ตายด้วย ลักหน้าขึ้นอะไรวะเนี่ยดูดเลือดเหรอ ผมฟาร์มดีกว่าวะ พาราไซอยู่ป่าเรา
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เราจะออกแล้วนะวิ่งวอล์กเปล่าวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เกมนี้ว่าจะออกแยกล่างกับนูอ่ะ
สิ่งก่อสร้างนี้
Yo, your building is getting hit by shit.
แล้วก็เกนจูอ่ะ วอล์กสักชิ้น
The Hellborn have destroyed a Legion tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ที่น่าจะเดินจากหมอกกับสกิลสอง
หาวอล์กต่อครับ เดี๋ยววอล์กแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปรีเลือดที่บ้านเราก็ได้
ระวัง
Invisibility.
ตรงกลางเลย
อยากได้ walk นิดเดียวเอง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เมื่อกี้เขาหิวตัวเองเว้ย เพราะว่าทีมผมน่าจะออกวอล์กกันเยอะ รอวินวอล์กก่อน
Yo, your building is getting hit by shit.
น่าจะฆ่าได้ถ้ามีใครหลุดมาบนอะ สักคนหนึ่งนะ พาราไซสายซัมมอนเนอร์สิงคลิปยาวๆไป ผมต้องมีดูดเลือดอะไม่งั้นผมอาจจะออกเอลเดอร์ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันยังตีช้าอยู่ ของเยอะหน่อยค่อยขายทิ้งเป็นซิมโบล
ถอยไป
เจอหมด
The juice is indeed.
ดีนะคีติด นี่ก็วอล์กเหรอ <laughs> มันวอล์กเยอะจังวะ ผมไม่ขึ้นเอลเดอร์ดีกว่าวะผมออกไปนี่นี่ดีกว่าดูดเลือดเล็กดีกว่า
เออบล็อก
เพราะว่ามันได้ damage เราเอา damage ก่อน ผมฟาร์มหาเกนจูโร่ดีกว่า เราจะเชื่อมั่นในแค่ skill สองไม่ได้ <laughs> วอล์กเยอะเกิน ผมออกอันนี้ด้วยดีกว่าพกดัตด้วยดีกว่า ตัวเรามันฟาร์มช้านี่ครับ ตีทีละตัว ถ้ามี Thunder Call น่าจะโอเคกว่านี้หน่อย มันได้ speed
ทำมาสาเลือดร่างหน้า
ตีเร็วขึ้นด้วย เพราะว่ากลางน่าจะโดนว่ะ ลังหน้าวอล์กปะเนี่ยลังหน้าเล่นเป็นแท้ง อ๋อ ตัวปลอม เห็นเขาตีคลิปไง
Yo, your building is getting hit by shit.
คีพันหนึ่งหายเลยเมื่อกี้
เข้าปะทะตรงนี้
ผมว่าผมทันนะ ทันปะวะ
The juice is loose.
ไม่ไม่ต้องโหวตเสรานะ
What's my name? Double D's. Don't hate the player, hate the game.
ผมได้เกนจูโร่แล้ว ได้เกนจูแล้วครับ
ระวัง
เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นนูต่อ
ระวัง
Invisibility.
ลาไปไหนอะเพื่อน
ไม่รู้
ลาไปไหน
เอามีลาด้วยนี่ว่ะ
หลาย
They got your girls.
ผมว่าผมต้องมีแยกล่างกับนูเอาไว้
ลาเพื่อนใครอะลาไปไหนอะเพื่อน
กันในนี่ด้วย กันอารักหน้ากับ
กันโพส ไม่รู้ไปไหน
กันเล็ด
ก็มา
เรียบร้อยฮะ เราเผลอตีคลิปไปหนึ่งทีแล้ว ไม่น่าจะรู้หรอกมั้ง
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
บาดบวกเลยบาดตาเลือดเลย
ลา เอ เอฟ เค ไปแล้ว
I drop you like I drop the bay.
อืมนี่ฮาวยังอยู่อ่ะ
Say my name. Backhanded.
ผมว่าผมจะอยู่ล่างยาวๆเว้ย
ไป
ขึ้นนูก่อนนะผมไม่มี item regen มานะ
ธรรมดาไปเนี่ยวะ เอาบนนะบัตร
เพราะว่า บี เค บี ไม่ต้องอะเกมเนี้ยแค่หนูยักษ์ล่างก็น่าจะพอแล้วแหละ
Double damage.
คีคีผายทีนึง
ไม่หลังว่ะ
I drop you like I drop the bay. Give me my coins back.
น่าจะ จี จี มั้งเนี่ย
ธรรมดาไปไหนวะ
แรลลี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย หนีไม่ได้หนืดจัดเลย
Double tap. Serial
ตีในสโมก
Yo, your building
ฟาร์มหานูก่อน
hit by shit.
กะว่าจะไม่ขึ้น บี เค บี ก็ต้องออกวะเนี่ยมันมีสโมกของในฮาวตีไม่โดนวืดตลอดเลย ฟาร์มกันนะหานูก่อน มีคนฟาร์มตรงนี้ไปไม่รู้ว่าทีมเราหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะ Walk team อะ ลาลี่ก็ออกอะ ดักฆ่าได้ปะเนี่ย แยกแล้ว เขาเอาคาถาฟ้าให้ใครอ่ะ อารักหน้าเหรอ โอเค สวย วินโบแยกล่าง น่าจะโอเคมั้งของ ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน ของแค่นี้เราตีของได้แล้วนะ เดี๋ยวผมรออ่อนฟ้าก่อน จะเอาชัวร์ไม่ใช่อะไรหรอก วอล์กทีมจริงด้วย ตอนนี้คีพันห้านะฮะ จังหวะกดเกียนจูแต่ถ้าปกติก็พันหนึ่ง ของแค่นี้โซโล่ของได้อะ จริงๆมีเอลเดอร์กับวอล์กอะช่วงสักเวลสิบหกอะก็ได้แล้ว
ถอยไป
Spank that monkey!
มันตีสวนได้ปะ
Destruction comes!
นี่แหละดี
Backhanded!
เพราะยังไงก็ไม่รอดเนี่ย ผมก็เลยให้อันตีสวนไป แป๊บหนึ่งครับผมซื้อวอนส้มกัน แต่ก็ปักไม่ได้ วอล์กอยู่
กลางเลย
The juice is loose. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ ผิดพลาดยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายครับผม
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。